ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโพธิ์ศิริฟาร์มครับ พามาเบิงบรรยากาศครับ บรรยากาศยามเย็น ตรงนี้เป็นนาข้าวนะครับ ตามคูนาก็สิปลูกกกไม้ครับ มีกกสัก พะยูง แล้วก็ยางนา มะค่า หลากหลายครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเอาควายครับ มาเอาควายเข้าคอกนะครับ ความหวังหมู่บ้านครับ ควายตัวนี้ ควายโชคครับ จับสลากได้ ย่าเพิ่นจับสลากได้ครับ ก็เลยเลี้ยงไว้ ตอนจับได้เอามาน้อยๆ มาเลี้ยงได้ 4 ปีจั่งผสม ตอนนี้ก็ผสมแล้วครับ กำหนดคลอด 1 ตุลา พุ้นนอนอยู่พุ้นนะ ว่าสิมาเอากับลูกโลด พาแต่ไปหัดเลี้ยงดอกครับ มือใหม่ บ่ฮู้ว่ามันถืกลักษณะควายงามเขาบ่ นี่ครับ กำหนดคลอดตุลา 1 ตุลานี่ครับ เดือนหน้านี่ครับ โชค คือเมาแท้ ไผล่ะแต่งหน้าให้ ไปครับ พอดีเลยหม่องเพิ่นนอน ไปเร็ว ไป ขาหน่อยครับ ท้องคือใหญ่แต่นมคือบ่ลงบุนี่ครับ แต่ว่ามันก็ นมทาง เขาก็ว่ากันว่า อันนี้เขาว่าเลยครับ นมทางแบบนี้ตัวผู้ครับว่าซั่น กะถ้าเบิ่งครับ1 ตุลา บ่ฮู้ว่าสิเลยกำหนดคลอดหลายมื้อบ่ หญ้าข้างคลองครับ ปลูกกกไม้ไปนำ มาเร็ว มา มา ไปเร็วไปเร็ว คอกคอก ชื่อกล่องกับซันเดอร์พี่น้อง ไปเร็วไปเร็ว ยิ้มหวานเนี่ยเว้ย เนี่ย บรรยากาศ นี่เด้ครับเจ้าของ ควายนี่แหละครับ ผู้นี้แหละครับเจ้าของควาย จับสลากได้ หญ้าครับ ออกกำลังกาย ยามมื้อแลง ไปเร็วไปเร็ว นะ ไปเร็ว ไปครับ ผมก็จะ เข้าไปในคอกคอกเพิ่นก็บ่ทันมีดอกครับ บ่ทันได้เฮ็ดใหม่ กะ สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากรับชมและฝากติดตามฝาก เบิ่งแล้วก็ ฝากคอมเมนต์นำเด้อครับ กดติดตามไว้ให้นำเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ